สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับ ได้มารีวิวนะครับการส่งนกของผม นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้จัดไปที่กรุงเทพอีก 3 ตัว นะครับ อาจารย์ที่สั่งก็คืออาจารย์ชุตินันท์ ปานประสงค์ นะครับผม แขวงแสนแสบมินบุรี นะครับ สุวินทวงศ์28 นะครับ อาจารย์ได้เชื่อใจผม อาจารย์บอกว่าพานชัย จัดนก ที่ได้มาจากป่าหลิวตันให้ผมหน่อย นะครับ ผมก็จัดให้ไปเลยนะครับ3ตัว นะครับ อาจารย์บอกว่าอยากจะเสี่ยงดวงดูนะครับ ผมก็จัดตามคำขอครับผม ผมก็ได้นกที่ว่ามาจากป่าหลิวตันนะครับ ก็จัดให้อาจารย์ไป3ตัว นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ที่เชื่อใจผมนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ ก็เปิดแบ่งนะครับ อยากเสี่ยงดวง ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ นี่ครับชื่ออาจารย์นะครับ ไปมินบุรีนะครับ3ตัว นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ที่เชื่อใจผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม